สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูโบนะคะ จะสอนเด็กๆในหน่วยของอะไรเอ่ย วันเข้าพรรษานั่นเอง เดี๋ยวเรานะคะจะมาร้องเพลงกันก่อน คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงก่อนหนึ่งรอบ แล้วเราก็มาร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะ เพลงของคุณครูมีชื่อว่า เพลงวันเข้าพรรษา เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เพลงวันเข้าพรรษา 1 2 3พอเข้าหน้าฝน ผู้คนเริ่มทำไรนา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรม1ค่ำเดือน8ไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ พอเข้าหน้าฝนผู้คนเริ่มทำไรนา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรม1ค่ำเดือน8ไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
พอเข้าหน้าฝนผู้คนเริ่มทำไรนา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรม1ค่ำเดือน8ไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา พอเข้าหน้าฝนผู้คนเริ่มทำไรนา ทำกินกันตามประสาเลี้ยงชีวากันมาไม่ขาด องค์พระพุทธสั่งให้ พระจำศีลไตรมาส เริ่มแรม1ค่ำเดือน8ไม่ขาด ทำบุญตักบาตรวันเข้าพรรษา
ค่ะเด็กๆ เราได้ร้องเพลงกันจบไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาเริ่มเรียนกันแล้ว วันเข้าพรรษาเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าวันเข้าพรรษามีความหมายความสำคัญกันอย่างไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูโบจะมาสอนค่ะ วันเข้าพรรษานะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูเลย วันเข้าพรรษา พร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ วันเข้าพรรษา
ประวัติวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพักประจำอยู่ ณ ที่ใดที่หนึ่งตลอดจนฤดูฝนเป็นระยะเวลา3 เดือน ตามที่พระธรรมวินัยได้ปฏิบัติไว้โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น หรืออาจพูดเป็นภาษาทั่วไปว่าจำพรรษา พรรษาแปลว่าฤดูฝน จำแปลว่าพักอยู่ พิธีเข้าพรรษาถือว่าเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพระสงฆ์โดยตรง ไม่สามารถละเว้นได้ทุกกรณี ซึ่งการเข้าพรรษาตามปกติจะเริ่มนับตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 8ของทุกปี หรือเดือน 8 หลัง ถ้ามีเดือน 8 สองหน และจะสิ้นสุดลงในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันออกพรรษา ค่ะเด็กๆ เรามาดูกิจกรรมต่างๆ ที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษากันดีกว่าค่ะ เด็กๆรู้ไหมนะว่าวันเข้าพรรษาเราควรปฏิบัติอย่างไร เราควรร่วมทำกิจกรรมถวายพระอาบน้ำฝน และจตุปัจจัย แก่พระภิกษุสามเณร ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังเทศนา รักษาอุโบสถศีล และอธิษฐานงดเว้นอบายมุขต่างๆ ค่ะเด็กๆ
เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานะคะ
ประวัติความสำคัญวันอาสาฬหบูชา หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือวันวิสาขบูชา ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ได้ฟังปฐมนิเทศนาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งโกณฑัญญะได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบัน จึงได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า นับได้ว่าวันอาสาฬหบูชา เป็นวันแรกที่มีพระภิกษุเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ความสำคัญวันอาสาฬหบูชา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจากการตรัสรู้ครั้งแรก เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าขอบวชเพื่อศึกษาพระธรรม จึงเกิดพิธีการบวชครั้งแรก โดยพระพุทธเจ้ากระทำให้ เรียกว่าเอหิภิกขุสัมปทา เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาพุทธ จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งวันแล้วใช่ไหมคะ นั่นคือวันอะไรเอ่ย นั่นคือวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูวันนี้ ไว้วันถัดไปคุณครูโบจะมีอะไรมาสอนเกี่ยวกับวันเข้าพรรษาอาสาฬหบูชาอีก เด็กๆรอติดตามกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย